สวัสดีครับ วันนี้ผมจะหยิบเอา Mobile Charger ตัวละ สิบ กว่าบาท มาแปลงเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ IoT ที่ทำขึ้นมาเอง ก่อนอื่นเลยเราต้องถอดสายไฟของขาปลั๊กอะแดปเตอร์ออกก่อน จากนั้นก็ถอดขาปลั๊กไฟผมใช้คีมในการดึงออกมา จากนั้นผมก็บัดกรีสายไฟทาง Input ซึ่งเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปในจุดเดิมที่เราถอดสายไฟของขาปลั๊กออกมาเมื่อสักครู่ พยายามเก็บปลายทองแดงให้สั้นที่สุดก่อนบัดกรีหันหน้าสัมผัสของพอร์ต ยู เอส บี ตัวเมียเข้าหาตัวฝั่งซ้ายคือบวกขวาคือลบ ลากเส้นตรงลงมาจากพอร์ต ยู เอส บี เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องบัดกรีขั้วบวกเข้าที่จุดไหน บัดกรีขั้วบวกและขั้วลบให้ถูกต้อง แต่ก่อนนำไปใช้งานจริงควรใช้มัลติมิเตอร์วัดตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ทีแรกเลยคิดว่าจะให้สายไฟทั้งหมดออกมาตรงกลาง แต่สุดท้ายแล้วติดสายไฟ จึงต้องแก้ไขบางมุมทั้งสี่ให้สายไฟออกมุมทั้งสี่ของฝาครอบแทน เพียงเท่านี้เราก็ได้แหล่งจ่ายไฟถูกๆสำหรับอุปกรณ์ IoT ของเราแล้ว